ต่อด้วยนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นชูจุดเด่นว่าเป็นศูนย์กลางการเฉลิมฉลองปีใหม่ของโลกเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมีการแสดงดอกไม้ไฟนานถึง 12 นาทีที่สวยงามตระการตาเหนือสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนับเป็นการแสดงดอกไม้ไฟที่ยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดในรอบ 10 ปีโดยใช้ดอกไม้ไฟถึง 7 ตันมีผู้เข้าร่วมงาน 1,500,000 คน ส่วนตามเมืองใหญ่ๆในภูมิภาคเอเชียมีการจัดงานฉลองต้อนรับศักราชใหม่กันอย่างคึกคักอย่างที่กรุงไทเปไต้หวันมีการแสดงดอกไม้เป็นรูปมังกรพันรอบอาคารไทเป 101 ซึ่งเป็นตึกสูงที่สุดของไต้หวัน ขณะที่บนเกาะฮ่องกงประเทศจีนผู้คนหลายแสนคนมาชุมนุมกันที่อ่าววิกตอเรียเพื่อชมความสวยงามของดอกไม้ไฟที่จุดจากยอดอาคารที่มีชื่อเสียง 10 แห่งของฮ่องกง กรุงโตเกียวเมืองหลวงประเทศญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นหลายพันคนมาร่วมกันนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ศาลเจ้าโซโยจิย่านใจกลางเมืองและมีการทำพิธีปล่อยลูกโป่งผูกกระดาษเขียนข้อความขอพรปีใหม่ขึ้นสู่ท้องฟ้า กรุงมอสโกเมืองหลวงประเทศรัสเซียนายดิมิทรี เมดเวเดฟประธานาธิบดีรัสเซียได้กล่าวพรปีใหม่ทางโทรทัศน์และเรียกร้องให้ชาวรัสเซียร่วมกันสร้างชาติให้มีความมั่นคงทันสมัยและเป็นมิตรประเทศที่ดี
Провожая старый год, мы вспоминаем его радостные,
ขณะที่ ชาวเมืองมาร่วมชม ดอกไม้ไฟที่สวยงามตระการตาสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้าเหนือโบสถ์เซนต์เบซิล
грустные моменты и надеемся, что следующий.
ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นและหิมะตกโปรยปลายครับ